เริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เราจะใช้ฟันของคีมหนีบไปเบาๆครับ หนีบแค่นิดเดียว แค่นี้ครับ ไม่ต้องให้ถึงทองแดง หนีบครับ ใช้นิ้วชี้ล็อกสายเอาไว้ ใช้นิ้วโป้ดันคีมครับ แล้วงัดคีมใส่กับนิ้วโป้ เนี่ยได้แล้วครับ ไม่ต้องมีรอยคีมเลยเห็นไหมครับ สายโทรศัพท์ก็ทำได้เหมือนกัน หนีบเข้าไปครับ นิดเดียว หนีบนิดเดียว สูตรเดิมครับ ล็อกสาย นิ้วโป้ดันคีม งัดใส่นิ้วตัวเองครับ นี่ ไม่โดนเลยเห็นไหมครับ ไม่มีรอยทองแดงเลย สายเล็กๆก็บอกได้นะครับ เล็กๆ สูตรเดิมครับ หนีบนิดเดียว ล็อกไว้ บอกเลย